สวัสดีครับอยู่พี่อาร์นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นั่นเอง แผนที่ Blox Fruits นะครับ ก็ตอนนี้พี่อาร์มก็อยู่โลกสองแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งที่พี่อาร์มยังไม่ได้เก็บนั่นก็คือฮาคิสังเกต ซึ่งมันจะต้องไปซื้อที่เกาะท้องฟ้าที่โลกหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไป ซึ่งไอการที่เราจะไปเอาฮาคิสังเกตได้เนี่ยเราต้องทำภารกิจเซเบอร์ด้วยนะครับ เออซึ่งพี่อาร์มก็ยังไม่ได้ทำไอที่เป็นภารกิจที่ไปสู้กับแชงค์นะครับ เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่เดี๋ยวพี่อาร์มก็จะพาไปเอาฮาคิสังเกตแล้วกันเนาะ สวัสดีครับกัปตัน เราต้องอาศัยกัปตัน เพื่อไปโลกหนึ่งก่อนนะครับ เพียงแค่ชั่วอึดใจเราก็มาถึงโลกหนึ่งแล้ว โอเค ไปลุยกันได้ครับเกาะลิง ไปทำภารกิจแชงค์ก่อนนะครับ ไปที่เกาะลิงก่อน ยาวไปครับ ทีนี้พอถึงเกาะลิงแล้วเนี่ยเราก็มาทำการกดหาสวิตช์กันได้ครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ห้าอันนะครับ ให้เราทำการไปกดนั่นเอง พี่ยามจำได้ว่ามันจะอยู่บนวิหารหนึ่งอัน ตรงนี้ อันนี้ถือว่ากดหรือยัง กดแล้วมั้ง แล้วก็ไปหาต่อครับ ไม่น่าหายากนะ เดี๋ยวพี่ยามลองหาดู สวัสดีกอริลลายักษ์ ทีเดียวตายครับ อันนี้คืออันที่สอง อันนั้นคืออันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า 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 เดี๋ยวก่อนนะ อันที่ห้าอยู่ไหน นี่ไงอันที่ห้า จึ๊บ โอเค เป็นสีเขียวเข้มหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ บ้านของ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี คนนี้ลงไปชั้นล่าง ลงไปชั้นล่างไปให้สุดๆ ทีนี้เราก็จะได้เจอกับ อ่ะนี่ไง ดินแดนแห่งทะเลทราย บ้านของเรานั้นตั้งอยู่บนความหนาวและความมืด เอาแสงไปด้วย โอเคครับ ทีนี้เราก็ต้องเอาคบเพลิงนี้ไปนะครับ ไม่ถึงเก็บไม่ได้ หรือว่าพี่อาร์มเคยเก็บไปแล้ว คือครับคล้ายครับคาว่าเคยทำภารกิจนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปเช็คดูที่เกาะทะเลทรายนะครับ พี่อาร์มมีความรู้สึกว่าพี่อาร์มเคยมีน้องเคยพาพี่อาร์มทำภารกิจนี้ไปแล้ว ครับคล้ายครับคาว่าเคยพาทำไปแล้วนะครับ แต่แต่ว่าทำไมพี่อาร์มถึงซื้อฮาคิสังเกตจากอุซบไม่ได้ เราจะไปหาคำตอบกัน เกาะทะเลทราย พี่อาร์มอาจจะเอาคบเพลิงไปปักแล้วหรือเปล่าครับ โอเค ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับ มาถึงเกาะทะเลทรายละ บ้านหลังนั้น อ่ะ ลองดู ลองเข้าไปดูครับ ลงไปข้างล่าง ถ้วย ทีนี้พี่อาร์มก็ต้องเอาต้องเอาถ้วยนี้ไปใช่ไหม โอเค ถ้วยอยู่นี่ พี่อาร์มต้องเอาถ้วยนี้ไปที่เกาะน้ำแข็งนะครับ โอเค วันนี้เราก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละ กลับไปเกาะน้ำแข็ง พี่อาร์มผ่านเข้าไปในประตูนั้นได้ ประตูแดงเกาะทะเลทรายได้ แสดงว่าพี่อาร์มเคยเอาคบเพลิงมาเผาผ้าม่านแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเช็คจุดถัดไปดู บ้านหลังนี้ครับ คนป่วยอยู่นี่ครับ สวัสดีครับพี่คนป่วย ขอบคุณมาก ทีนี้นายสามารถไปเจอกับลูกชายฉันได้ ฉันเชื่อเหลือเกินว่าเขาจะให้รางวัลคุณอย่างงาม โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เข้าเขาแล้วครับ แสดงว่าพี่อาร์มเอา เอา เอาแก้วน้ำมาให้เขาแล้วนั่นเองนะ ทีนี้เราก็กลับไปที่หมู่บ้านโจรสลัดนะครับ หมู่บ้านโจรสลัดก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ตรงนี้ แสดงว่าพี่อาร์มทำ quest Saber quest มาเกือบหมดแล้วนะเนี่ย อ๋อ นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่หมู่บ้านโจรสลัดนี้ นี่ Pirate Starter ครับ จุดเกิดโจรสลัด หมู่บ้านโจรสลัดมันอยู่ อยู่ตรงไหนจำไม่ได้ละ นู่นมั้ง ตรงนั้นคือ Middle Town นั่นแหละหมู่บ้านโจรสลัดน่าอยู่ตรงนี้แหละ Pirate Village ครับโอเค ทีนี้เราก็ต้องหาตัว Rich Man นะครับ Rich Man หรือคนรวยนั่นเอง คนรวย คนรวย จำไม่ได้ว่า Rich Man มันอยู่ตรงไหน นั่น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  อ่า Rich Man อยู่นี่ครับ คนรวยอยู่นี่ สวัสดีครับคนรวย ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะ ขอบคุณที่เอาเงินกลับมาคืน เอา relic เอาอัญมณีนี้ไปเป็นรางวัล โอเคครับ นี่คือ relic ที่เราได้มา เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน Rich เราจะต้องทำภารกิจกับ Rich Man สองครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยคือเราต้องไปเอาเงินเงินมาคืนเงินมาคืนเขาก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ต้องไปเอาเงินจากโจรมาคืนเขาก่อนนะครับ แสดงว่าพี่ยามทำภารกิจไปเกือบเกือบจบแล้วนะเนี่ย ขั้นตอนมันจะเป็นประมาณนี้แหละ คือพี่ยามทำ quest ไปหมดแล้วไงทำเกือบเสร็จแล้วนะครับ แสดงเนี่ยเนี่ยเออเนี่ย mob leader เนี่ย เราต้องมาฆ่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เราจะได้เงินกลับไปให้คนรวยนั่นเองให้ให้ rich man นะครับ ทีเนี้ยก็จะมาถึงที่พี่อาร์มทำปัจจุบันละ พอพี่อาร์มเอาของเอาของมาให้ rich man เสร็จใช่ไหมครับ rich man เนี่ยเขาก็จะขอบคุณเรา อ่า rich man ก็ขอบคุณเราแบบนี้ ตึ๊ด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 เสร็จแล้วเราจะได้ relic ครับ relic อันนี้มานั่นเอง จากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนถัดไปแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรากลับไปที่เกาะลิงครับ relic ที่เราได้มาเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ที่เกาะลิงนะครับ มันจะมีบ้านอยู่ ซากโบราณสถานที่เราสามารถที่มันจะมีคนสุ่มกาชา ใช่ใช่ใช่ซากโบราณสถานที่เราเก็บ ตรงนู้นเก็บกาชาที่เราสามารถสุ่มกาชาได้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอา relic นะครับ ไปใส่ในประตูนั่นเอง มันจะมีช่องเสียบอยู่ อ้าว ประตูมันเปิดแล้วนี่ ทีนี้เราก็รอบอสเกิดนะครับ อยู่ในนี้นี่แหละ แสดงว่าพี่อาร์มทำภารกิจไปเกือบหมดแล้วนะเนี่ย เหลือแต่ไปเอา relic มาเปิดประตู ซึ่งประตูมันเปิดแล้วนั่นหมายความว่า หมายความว่ายังไงแล้วเมื่อไหร่ แชงจะออกมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาร์มรอเขาเกิดนะครับ แต่ถ้าไม่อยากรอก็รี respawn บอสเลยได้ไหมห้าสิบ Robux อ่ะนี่ไง respawn มาละ ไม่ต้องรอครับ สวัสดีแชงผมแดง ตอนนี้พี่อาร์มเลเวลพันสองร้อยสิบห้าใช่ไหม เขาจะตีเราโดนไหมครับ โอ้โหโดนครับเต็มๆครับ แล้วเราต้องกลัวอะไรครับ เราเลเวลตั้งพันกว่าละ สู้มันในนี้แล้วแหละ ไม่มีปัญหาครับ เรียบร้อย เราได้พี่อาร์มได้เซเบอร์มาแล้วนะ ก็สามารถจะใช้เอ่อเอาไปเก็บ master ลง mastery อะไรได้นะครับ โอ้โห ฟันลิงแทบไม่เข้า เตะทีเดียวตายแล้ว ทีนี้ได้เวลาขึ้นไปเอาฮาคิสังเกตกับก๊อตอุซบกันได้แล้วนะครับ ที่ก๊อตอุซบจะอยู่นู่นครับ อยู่เกาะท้องฟ้าบินไปอย่างด่วน อ่า ถึงเกาะท้องฟ้าแล้วนะครับ เราต้องขึ้นไปอีกนะ เป้าหมายเราคือบนนู้นนะครับ บนนู้นเลยอะแต่เราจะไม่ขึ้นไปแบบว่า เราสามารถขึ้นมาทางนี้ได้นะครับ ลงทางนี้ก็ได้ ทีนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนละ พี่อาร์มจะไปอาคารนู้น ยาวไปครับ สวัสดีก๊อตอุซบ Instinct Teacher นะครับ สวัสดีครับ อยากเรียนฮาคิสังเกตใช่ไหม มันช่วยในการหลบหลีกนะ ในตอนแรกๆเนี่ยฮาคิของนายเนี่ยมันยังอ่อนอยู่ แต่ถ้าเกิดนายเนี่ยหลบไปเรื่อยๆเนี่ยฝึกหลบไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะสามารถพัฒนาฮาคิให้ก้าวล้ำได้ โอเคครับ กด E เพื่อใช้ฮาคิ ฮาคิสังเกตนั่นเอง โอเคไปฝึกหลบกันดีกว่า อันนี้ถือว่าเราหลบได้แล้วหรือยังไม่น่าใช่นะ น่าจะต้องไปทดลองกับศัตรูที่แข็งแกร่งเหนือเราขึ้นไปอ่ะเนาะ พี่อามีอยู่ เดี๋ยวไปที่พังฮาศาสนะครับ ไปลองทดลองดูนะครับว่าฮาคิสังเกตของเราจะเป็นยังไงนะครับ ลาวาไพเรตนะครับ ถ้าเป็นลาวาไพเรตเนี่ยต้องตีพี่อาร์มโดนแน่นอน เดี๋ยวลองเปิดฮาคิดู จึง สวัสดีครับ อ่า นี่ไง dodge ได้ โอเค ทีนี้เราก็มันก็จะหมด cooldown ฮาคิสังเกตใช่ไหม แล้วเราก็เข้าไปใหม่ โอ้โห คราวนี้ dodge ไม่ได้ครับ พี่ก็โหดครับ มันจะมีบางครั้งที่หลบได้ บางครั้งก็หลบไม่ได้ คือตอนนี้ตัวเรายังกากอยู่ ก็ต้องให้เขาหลบบ่อยๆนะครับ ฝึกใช้ฮาคิบ่อยๆนั่นเอง โอเคมา อ่า ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ฝึกไปเรื่อยๆครับ ฝึกฮาคิไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะดีเองประมาณนี้ เอาละครับผม ฮาคิสังเกตได้มาแล้ว เหลือทำผลแสงให้ตื่น ทีนี้พี่ยามก็ต้องเก็บเลเวลกันยาวๆครับ เก็บเลเวลกันต่อไปครับ ฟาร์มฟาร์มสำหรับนี้พี่แอมซิเมอร์และเกม Roblox แผนที่ Blox Fruits นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ